2 Minute Money Tips by KKP เงินเดือนเท่านี้เสียภาษีเท่าไหร่ ช่วงปลายปีแบบนี้หลายคนก็เตรียมตัวที่จะยื่นภาษีกันแล้วนะคะ EP นี้เราเลยอยากชวนคุณมาเตรียมการเสียภาษีอย่างถูกต้องครบถ้วน โดยใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษีให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาในประเทศเรานะคะ ถูกคำนวณเป็นอัตราก้าวหน้าแบบขั้นบันได ซึ่งก็คือยิ่งคุณมีรายได้มาก คุณก็จะยิ่งเสียภาษีมากขึ้นค่ะ เรามาดูวิธีการคำนวณไปพร้อมกันเลยนะคะ ภาษีที่จะต้องเสียจะถูกคำนวณจากเงินได้สุทธิคูณด้วยอัตราภาษีค่ะ ซึ่งเงินได้สุทธิตรงนี้นะคะ สามารถหาได้จากสมการเงินได้สุทธิเท่ากับเงินได้พึงประเมินที่ต้องเสียภาษี ลบค่าใช้จ่าย ลบค่าลดหย่อนค่ะ จากสมการนี้นะคะ ถ้าเราสังเกตดีๆ จะเห็นว่าเงินได้พึงประเมินก็คือรายได้ของเรา ซึ่งโดยทั่วไปแล้วเราก็ไม่อยากให้ลดลงใช่ไหมคะ ส่วนค่าใช้จ่ายนะคะ ก็จะล้อตามไปกับประเภทของเงินได้ที่เราได้รับค่ะ ดังนั้นนะคะ หากอยากให้รายได้สุทธิของเราน้อยลง เราก็ต้องไปเพิ่มในส่วนของค่าลดหย่อนให้มากขึ้นนั่นเองค่ะ สมมุตินะคะว่าถ้าคุณเป็นมนุษย์เงินเดือนมีรายได้อยู่ที่ 50,000 บาท ได้รับโบนัส 4 เดือน คิดเป็นเงิน 200,000 บาท รวมแล้วรายได้พึงประเมินทั้งปีของคุณก็จะอยู่ที่ 800,000 บาทค่ะ หักค่าใช้จ่ายเงินได้ประเภทที่ 1 แบบเหมาจ่ายไม่เกิน 100,000 บาท หักค่าลดหย่อนส่วนตัว 60,000 บาท หักค่าลดหย่อนการออมและการลงทุนในส่วนของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพที่ 40,000 บาท รวมแล้วนะคะ เงินได้สุทธิก่อนเสียภาษีของคุณจะอยู่ที่ 600,000 บาทค่ะ และเมื่อนำมาคำนวณภาษีก็จะพบว่าคุณจะต้องเสียภาษีทั้งสิ้นอยู่ที่ 42,500 บาท หรือประมาณเงินเดือนเกือบ 1 เดือนเลยทีเดียวค่ะ แต่ถ้าคุณนะคะมีการวางแผนภาษี เช่น เพิ่มค่าลดหย่อนส่วนของการลงทุนจากการซื้อกองทุนรวม SSF หรือว่า RMF ก็จะช่วยให้คุณประหยัดภาษีได้เพิ่มขึ้นค่ะ ใน EP หน้าเราจะมาพูดถึงรายละเอียดของค่าลดหย่อนกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างต้องอย่าลืมติดตามค่ะ Money Tips วันนี้ค่ะ เงินเดือนเท่านี้เสียภาษีเท่าไหร่ ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาคำนวณได้จากเงินได้สุทธิคูณอัตราภาษี ซึ่งหากเราเพิ่มค่าลดหย่อนก็จะส่งผลให้เงินได้สุทธิของเราลดลง และฐานภาษีของเราก็จะลดลงตามค่ะ การวางแผนภาษีไม่ใช่การเลี่ยงภาษีนะคะ แต่คือการเตรียมการเสียภาษีอย่างถูกต้องครบถ้วน โดยใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษีที่ได้รับให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ 2 Minutes Money Tips by KKP ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ